สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาขอหวยกันนะครับโดยการจุดธูป ขอหวยนะครับกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ว่าจะเรียกอะไรมันตามดูมาดูกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเลขออกจริงๆนะครับ ออกมาแล้วนะครับสามตัวตรงๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจุดกันอยู่นะครับ ลมแรงมากเลย จุดไม่ค่อยจะติด น่าจะติดแล้ว โอเครอดูเลยนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะออกเลขอะไรนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มาแล้วครับเห็นหัวแล้วครับเลขอะไรเนี่ย ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ อยู่ที่ดวงของคนนะครับจะเห็นเลขอะไรนะครับ วันนี้เรามาจุดขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับกับศาลพระภูมิหน้าตึกนะครับ ตึกศาลพระภูมินี้ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ มาแล้วครับเลข ตัวแรกนะครับ น่าจะเป็นเลข ศูนย์นะครับศูนย์หรือเปล่าศูนย์นะครับ น่าจะเป็นเลขศูนย์ ลุ้นเลขที่สองกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ผมจะจุดก่อนหวยออกสามวันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาด คลิปใหม่ๆหรือเลขเด็ดๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด กับเลขเด็ดๆนะครับ ตอนนี้ตัวที่สองออกมาแล้วนะครับ ตัวที่สองออกมาแล้วนะครับ ตัวที่สองจะเป็นเลขอะไรนะครับลุ้นเลยนะครับลุ้นเลย เป็นเลขอะไรนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ มันก็จะ ถือว่าจะไม่ไปไปนะครับ ก็จะ มาแล้วครับ ถ้าเสียงไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ ใครอยากโชคดีแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาด เลขเด็ดๆใหม่ๆนะครับก่อนหวยออกสามวันนะครับผมจะจุดให้นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ คุณเป็นเศรษฐีได้นะครับถ้าคุณมาติดตามช่องนี้นะครับ มาแล้วครับ เห็นหัวแล้วนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเลขที่สองจะเป็นเลขอะไรนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไหม้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เลขที่สองก็จะเห็นชัดเจนขึ้นแล้วครับ น่าจะเป็นเลข แปดนะครับ ลองลองเสี่ยงดวงกันดูนะครับว่า จะ โชคดีหรือเปล่านะครับ งวดที่แล้วถูกมาแล้วนะครับ งวดนี้มาลองกันใหม่นะครับวันที่สิบหกนะครับงวด วันที่สิบหก ถึงนี้นะครับ เลขแปดนะครับเลข ตัวที่สองเป็นเลขแปดนะครับเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ วันนี้น้อง นำโชคกับน้องรวยเงิน ก็มาลุ้นอยู่ข้างๆนะครับ อยากได้เลขเด็ดเลขดีต้องมาที่ ช่อง NURN TV นะครับ จะจุดทุก ทุกงวดนะครับจุดให้ทุกงวดนะครับ อยู่ที่ทุกคนนะครับว่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นเลขที่สามด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ยังไม่มานะครับ ใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆหรือเลขเด็ดๆใหม่ๆนะครับก่อนหวยออกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ที่ผมลงคลิปปุ๊บ จะได้แจ้งเตือนคุณท่านผู้ชมเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆนะครับ ฝากเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เลขที่ สามมาแล้วนะครับเห็นหัวแล้วนะครับ แหลมๆอย่างนี้ เลขอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ โผล่มาแล้วครับเลขตัวที่สามนะครับ เบอร์สามโผล่หัวมาแล้วนะครับ ศาลพระภูมินี้ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ บอกเลขมาถูก ทั้งตึกแล้วนะครับ เลขชุดนี้ก็จะเป็นเลขอีกเลขหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนยิ้มได้นะครับ มาแล้วครับเลขตัวที่สามก็คือ เลข สี่ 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 นะครับ มาแล้วครับ รอให้ชัดวันนี้นะครับ งวดนี้ได้ศูนย์แปดสี่นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเลขต่อไปนะครับ